แสงแดดอุ่นๆ สาดส่องทุ่งกว้างด้วยแสงสีทอง วัวสามตัวยืนติดกัน รูปร่างของพวกมันถูกบดบังด้วย เงาของต้นไม้ที่อยู่ห่างไกล สายลมอ่อนๆ พัดผ่านพื้นหญ้าสูงใหญ่ พร้อมกับพัดพากระทิงดำกำลังเพลิดเพลินกับการกินหญ้าอย่างสงบสุข ในทุ่งกว้างใหญ่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่นี้ หากินร่วมกับเพื่อนร่วมฝูงอย่างมีความสุข ธรรมชาติที่สวยงาม เป็นพยานในการใช้ชีวิตร่วมกันของพวกมัน ความกลมกลืนเต้นอยู่ในอากาศขณะที่วัวกำลังกินหญ้าอยู่ข้างๆกัน ฉากนี้ถ่ายทอดความสงบออกมา ขณะที่วัวสามตัวกำลังเพลิดเพลินกับทุ่งหญ้าที่ถูกแสงแดดจูบ ทั้งสามคนยังคงเลี้ยงสัตว์อย่างสงบ ภาพเขียนความสงบนิ่งที่วาดบนพื้นหลังของป่า ในทุ่งหญ้าที่เงียบสงบ วัวตัวผู้กินหญ้า ขนาดใหญ่ของพวก มันเป็นภาพของความแข็งแกร่งที่อ่อนโยน ร่างกายของพวกเขาเกือบจะสัมผัสกัน ซึ่งเป็นภาษาเงียบๆที่สื่อถึงการเชื่อมต่อที่ไหลผ่านระหว่างพวกเขา พวกมันเคลื่อนไหวเป็นหนึ่งเดียว แต่ละก้าวสะท้อนกันและกันอย่างกลมกลืน วัวกระทิงยังคงกินหญ้า หัวงอต่ำลงสู่พื้นที่ขอบป่า มีสิงโตที่ทรงพลังยืนอยู่ ดวงตาของมันลุกไหม้ด้วยความหิวโหย สายตาของมันถูกจับจ้องไปที่วัวกระทิง การยอมรับอย่างเงียบๆถึงพลังรวมของพวกเขา ความอิจฉากระพริบขึ้นบนใบหน้าของมันขณะที่มันประเมินความแข็งแกร่งที่เป็นหนึ่งเดียวกัน สิงโตสังเกตดู หิวจนท้องจะขาดน้ำ วัวกระทิงยังคงไม่ทราบถึงการตรวจสอบอย่างละเอียดของผู้ล่า ป่ากลั้นหายใจ คาดการณ์ว่าสิงโตจะเคลื่อนไหวครั้งต่อไป ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ สิงโตกำลังรุกคืบ ผู้ล่าพร้อมที่จะโจมตี วัวกระทิงยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวกัน รูปร่างที่ทรงพลังของพวกมันสร้างกำแพงที่ไม่สามารถแตกหักได้ สิงโตคำราม พยายามไล่ต้อนวัว แต่พวกมันยังคงยืนหยัด ความหงุดหงิดเกิดขึ้นบนใบหน้าของสิงโต เมื่อความพยายามของมันในการข่มขู่ล้มเหลว ถูกพิชิต สิงโตถอยทัพและพลังของมัน ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขา สิงโตอันยิ่งใหญ่กำลังยืนตระหง่านอยู่ คิ้วของมันขมวดเข้าหากันเพื่อครุ่นคิด ดวงตาของสิงโตเปล่งประกายด้วยเล่ห์เหลี่ยม สะท้อนถึงการคำนวณที่ซับซ้อนภายในจิตใจ จิตใจของสิงโตแข่งกัน คิดแผนกลยุทธ์เพื่อเอาชนะคู่แข่งที่ทรงพลัง การเปิดเผยที่ลึกซึ้งเริ่มต้นขึ้น เพื่อที่จะครอบครองวัว ความผูกพันที่ไม่สามารถทำลายได้ของพวกมันต้องถูกทำลายก่อน สิงโตวางแผน จินตนาการถึงขั้นตอนที่จำเป็นในการทำลายความสามัคคีของพวกเขาและเรียกร้องชัยชนะ การแสดงออกของสิงโตแข็งกร้าวขึ้นด้วยความมุ่งมั่นทำให้แผนการครองอำนาจที่ฉลาดเฉียบคมมั่นคง ภายใต้แสง แดดสีทอง ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ แผ่ขยายออกไป สัญญาว่าจะมีความสงบสุขและอันตราย วัวดำตัวเดียวกำลังกินหญ้า โดยไม่รู้ว่าสัตว์ร้ายกำลังเข้ามาใกล้ สิงโตอันยิ่งใหญ่ เข้ามาใกล้อย่างลับๆดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยเจตนาที่ฉลาดแกมโกง ด้วยการเปลี่ยนท่าทางอย่างละเอียดอ่อน คำพูดของสิงโตก็ตัดผ่านความสงบเงียบ เพื่อนของคุณ พวกเขาไม่ชอบคุณจริงๆ สิงโตยังคงเล่นเกมจิตวิทยาต่อไป พวกเขากระซิบลับหลังคุณ คุณรู้ไหม ลึกลงไปในจิตใจ ภาพที่บิดเบือนก็เกิดขึ้น เสียงกระซิบดังก้องไปทั่วอากาศ บิดเบี้ยว และหยอกเย้ย วัวสีน้ำตาล และสีขาวเริ่มหัวเราะ เสียงของพวกมันดังก้อง ความสงสัย ฝังรากลึก ทำให้จิตใจเป็นพิษ เสียงหัวเราะทวีความรุนแรงขึ้น ไม่หยุดยั้ง และโหดร้าย วัวดำสั่นสะท้าน ถูกกลืน โดยเสียงกระซิบที่ร้ายกาจ ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีวัวดำตัวเดียวยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยว สายตาของมันสะท้อนถึงความสงสัย และความเจ็บปวดผสมผสานกัน ตอนนี้ทั้งสามคนที่เคยแยกจากกัน ไม่ได้ยืนอยู่อย่างแตกแยก อากาศหนาแน่นด้วยความไม่ลงรอยกันที่ไม่ได้พูดถึง ขณะที่วัวดำเฝ้าดู อย่างเงียบๆจากที่ไกล ทุ่งหญ้าสีเขียวแผ่ขยายรอบตัวพวกเขา ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากช่องว่างทางอารมณ์ที่ตอนนี้แยกเพื่อนร่วมทางออกจากกัน ดวงตาขนาดใหญ่ของมันสะท้อน ถึงคำร้องขออย่างเงียบๆสำหรับการปรองดองความปรารถนาที่จะมีความสามัคคีที่พวกเขาเคยแบ่งปัน ความไม่ลงรอยที่ไม่ได้พูดออกมานั้นลอยอยู่ในอากาศอย่างหนักความตึงเครียดที่เห็นได้ชัดทำให้ความสอดคล้องของทุ่งหญ้าถูกรบกวน หลายวันต่อมาทุ่งหญ้าได้เห็นการเปลี่ยนแปลง อย่างเงียบๆขณะที่วัวกำลังกินหญ้าในความโดดเดี่ยว เมื่อเพื่อนร่วมทางที่เคยห่างเหินกันแล้ว พวกเขาก็ยังคงอยู่ห่างกันอย่างตั้งใจ ความเงียบของพวกเขาเต็มไปด้วย ความตึงเครียดที่ไม่ได้พูดออกมา อากาศแตกเป็นเสียงๆด้วยการแบ่งแยกที่มองไม่เห็น แต่ละข้างเป็นรูปวัวตัวเดียวที่ยืนอยู่กับสีเขียวที่กว้างใหญ่ ความผูกพันที่เคยรวม พวกเขาเข้าด้วยกัน ตอนนี้กลายเป็นความทรงจำที่แตกแยก ถูกแทนที่ด้วยบรรยากาศของความไม่สบายใจที่แตกแยก ทุ่งหญ้าที่เคยเป็นที่หลบภัยแห่งความสนิทสนม ตอนนี้สะท้อนกับความสิ้นหวังอย่างเงียบๆของการแยกตัว ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ วัวสีน้ำตาลตัวเดียวกำลังกินหญ้าอย่างสงบ โดยไม่รู้ถึงอันตรายที่แฝงตัวอยู่ใกล้ๆ ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้หนาทึบ มีนักล่าเฝ้าดู ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยความหิวโหย วัวกระทิงยังคงกินหญ้าอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่กัดมันจะดึงมันออกไปจากความปลอดภัยของฝูงวัว สิงโตเกร็ง กล้ามเนื้อขดตัวขณะ เตรียมปลดปล่อยพลังอันร้ายกาจ โดยไม่สงสัย วัวกระทิงก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ปิดฉากชะตากรรมของมันไว้ในแสงสีทองของทุ่งหญ้า ดวงตาของนักล่าเปล่งประกายด้วยความคาดหวัง พร้อมที่จะกระโจนใส่เหยื่อที่ไม่ระวังตัว ทุ่งหญ้า อันเงียบสงบถูกทำลายลงเมื่อสิงโตระเบิดออกจากพุ่มไม้ กล้ามเนื้อเต้นระริก สิงโตปลดปล่อยพลังดิบออกมา พร้อมกับสูบฉีดขาขณะที่มันไล่ตาม กระทิงสีน้ำตาลที่ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว วิ่งหนีอย่างสิ้นหวังไปยังป่าที่มีเงามืด การไล่ล่าอย่างไม่หยุดยั้งทวี ความรุนแรงขึ้นเมื่อสิงโตเริ่มบุกเข้ามา วัวสีน้ำตาลหายไปในพุ่มไม้หนาแน่น ถูกกลืนโดยความมืดที่ไม่อาจทะลุได้ ป่าเงียบสงัด วัวสีน้ำตาลไม่เคยกลับมาอีก ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ วัวขาวยืนอยู่ตามลำพัง การเคลื่อนไหวของมันแสดง ให้เห็นถึงความไม่สบายใจที่เพิ่มขึ้น วัวกระทิงหยุดเดิน การเลี้ยงสัตว์ถูกขัดจังหวะด้วย ความรู้สึกหวั่นไหวที่เพิ่มขึ้น ความน่ากลัวทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไป เมื่อสิงโตโฟกัสชัดขึ้น ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยเจตนาที่จะล่า การจ้องมองของสิงโตทวีความรุนแรงขึ้น พร้อมสัญญาณว่าจะมีการเผชิญหน้าที่อันตราย ในทุ่งหญ้าที่สูง วัวกระทิงยังคงนิ่ง ประสาทสัมผัสของมันสูงขึ้น เมื่อนักล่าเตรียมโจมตี อากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดเมื่อนักล่า และเหยื่อจ้องมองกัน ทุ่งหญ้าก็กลายเป็นเวทีสำหรับการเอาตัวรอด ทุ่งหญ้าที่สูงสูงแตกกระจายเมื่อเสียงคำรามของสิงโตดังก้อง เป็นสัญญาณบอกถึง อันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น วัวสีขาวตัวหนึ่งตกใจกับเสียงที่น่ากลัว มันหันมาด้วยความกลัว ด้วยการไล่ล่าอย่างไม่หยุดยั้ง สิงโตก็พุ่งเข้ามา รูปร่างที่ทรงพลังของมัน ครองพื้นที่โล่ง วัวขาวถูกขับเคลื่อนด้วยความหวาดกลัวดั้งเดิม จึงหลบหนีไปอย่างสิ้นหวัง เพื่อหลบหนีจากผู้ล่า การล่าจะรุนแรงขึ้น เมื่อวัวสีขาวถูกขับไล่ ออกจากความปลอดภัยของทุ่งหญ้า และยอมจำนนต่อการปกครองของสิงโต วัวดำตัวเดียวยังคงอยู่ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ โดดเดี่ยวอย่างสิ้นเชิง ในสภาพที่เปิดเผย และเปราะบาง วัวกระทิงรู้สึกถึงพื้นที่ว่างรอบๆมันแล้ว ดวงตาของมันเบิกกว้าง สะท้อนถึงความหวาดกลัวบริสุทธิ์และไร้มลทิน วัวกระทิงสั่นสะท้าน ถูกทำให้อัมพาตด้วยความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่ และความกลัวที่เพิ่มขึ้น ในทุ่งหญ้า สิงโตเคลื่อนไหวด้วยความอ่อนโยน และดุร้าย ความมั่นใจเป็นภัยคุกคามที่สัมผัสได้ แต่ละขั้นตอนที่คำนวณได้ พูดถึงการครองอำนาจอย่างมั่นใจ ซึ่งเป็นนักล่าที่เข้าใกล้เหยื่อที่ไม่รู้ตัว กระทิงดำยืนเป็นอัมพาต ดวงตาขนาดใหญ่ของมัน สะท้อนถึงความหวาดกลัว อันน่าสะพรึงกลัวของหายนะที่กำลังจะมาถึง ไร้การป้องกันและเปิดเผย วัวกระทิงเผชิญหน้ากับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวของความไว้ วางใจที่วางไว้ผิดที่ แสงแดดส่องผ่านพุ่มไม้ขณะที่วัวกำลังกินหญ้าอย่างสงบในป่า วัวหนุ่มสนุกสนานกันในแสงแดดที่สาดส่อง ท่าทางของพวกมันเบาและสนุกสนาน การเล่นที่ไร้กังวลของพวกเขา แสดงถึงภาพของความสามัคคีและความบริสุทธิ์ ป่าไม้เฝ้าดูทิวทัศน์อันงดงามของพวกมัน ซึ่งเป็นสวรรค์แห่งความอบอุ่นและแสงสว่าง ความสามัคคีของพวกเขาแผ่กระจายอยู่ใต้ผืนป่า ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ วัวดำยืนอยู่คนเดียว ขนของมันเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยน โดยสายลมอ่อนๆ เสียงสะท้อนของคำพูดหลอกลวงของสิงโตปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทำให้เกิดความสงสัยฝังลึกในใจของวัว คลื่นความเสียใจที่ลึก ซึ่งพัดผ่านวัวกระทิง ขณะที่มันกำลังจับจังหวะการควบคุมที่ฉลาดแกมโกงของสิงโต วัวกระทิงเข้าใจการหลอกลวงของสิงโตเป็นอย่างดี สองวัวกระทิงรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว ความแข็งแกร่งของพวกมันเป็นความท้าทายต่อเงา มืดที่ซ่อนเร้นอยู่ สิงโตที่หิวโหยเดินวนเวียนด้วยเจตนาที่จะล่าเหยื่อ ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยความปรารถนาที่จะพิชิต วัวกระทิงยังคงยืนหยัด แนวร่วมของพวกเขายืนหยัดต่อต้านภัยคุกคามที่วนเวียน เมื่อตระหนักว่าความแข็งแกร่งของมันไม่สามารถเทียบได้กับความสามัคคีของพวกเขา สิงโตจึงถอยทัพพ่ายแพ้ และเข้าสู่อ้อมกอดของป่า วัวดำยืนอยู่ตามลำพังในทุ่งหญ้า เป็นความตระหนักที่เริ่มขึ้นในดวงตาที่เบิกกว้าง ทุ่งหญ้าตอนนี้ รกร้าง ไร้ชีวิตชีวา และความเป็นอยู่ที่สบายของฝูงสัตว์ ความรู้สึกโดดเดี่ยว อย่างลึกซึ้งปกคลุมไปทั่ววัวดำ วัวดำยังคงโดดเดี่ยว อย่างสิ้นเชิง ที่ขอบป่า สิงโตก็เคลื่อนทับ เงาของมันปกคลุมโคดำจนดูเลือนราง กระทิงดำไม่ยอมถอยเตรียม พร้อมสำหรับการปะทะกันที่กำลังจะมาถึง สิงโตยังคงเข้าใกล้ กล้ามเนื้อเกร็ง พร้อมที่จะกระโจนเข้าใส่ กระทิงดำรั้งกำลังรอการโจมตีด้วยความมุ่งมั่นแน่วแน่ ภายใต้แสงแดดที่ไร้ความปราณี วัวดำตัวเดียว ยืนอยู่ในทุ่งหญ้าที่ดู เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เงาของมันส่องประกายต่อขอบฟ้า อากาศส่องแสงระยิบระยับด้วยหมอกควันความร้อน ทำให้ขอบโลกบิดเบือน ราวกับถูกมองผ่านม่านน้ำตา ด้วยความตื่นตระหนก วัวกระทิงมองไปรอบๆ หัวของมันกระตุก ราวกับรู้สึกถึงภัยคุกคามที่มอง ไม่เห็นที่ซ่อนอยู่ในความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ เสียงเรียกร้องที่ห่างไกลของวัวตัวอื่นๆ สะท้อนไปทั่วทุ่งหญ้า เป็นเสียงร้องประสานของเสียงที่มองไม่เห็นในภูมิทัศน์ที่รกร้าง ฉากแตกเป็นชิ้นๆ แตกเป็นชิ้นๆ เป็นภาพสะท้อนที่บิดเบี้ยวของความวุ่นวายภายในวัว ภาพสะท้อนของความกลัว และความไม่แน่นอน จากความจริงที่พังทลาย เสียงร้องที่สิ้นหวังทะลุผ่านความเงียบ ช่วยเราเถอะ วัวดำวิ่งอย่างสิ้นหวังข้ามทุ่งหญ้า ขนสีเข้มของมัน ตัดกับพื้นทุ่งหญ้าสีเขียวอย่างชัดเจน ความพยายามอย่างบ้าคลั่งที่จะหลบหนีนั้นไร้ ผลต่อพลังดิบของธรรมชาติ สิงโต ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งดั้งเดิม ปรากฏตัวขึ้น โครงกล้ามเนื้อของมันตัดผ่านโอกาสด้วยความเร็วที่น่ากลัว สิงโตแซงวัวกระทิงไปแล้ว รูปร่างอันโอ่อ่าของสิงโตครองฉากนี้ ซึ่งเป็นการแสดงความสง่างาม อันโหดร้ายของธรรมชาติ วัวดำยอมจำนน การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดสิ้นสุดลงอย่างน่าเศร้า แสงแดดส่องผ่านพุ่มไม้ทำให้พื้นดินมืดสลัว ขณะที่เสียงของผู้บรรยายสะท้อนผ่านต้นไม้ทำนายเรื่องราวที่มืดมิด วัวดำที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และความสามัคคี ตอนนี้เดินอยู่ตามลำพัง ผู้บรรยายร่ำไห้ คำพูดของเขาวาดภาพความโดดเดี่ยว อย่างชัดเจน ผู้บรรยาย อธิบายถึงชะตากรรม ที่น่าเศร้า ของวัวกระทิง ซึ่งเป็นผลตามมาที่น่าสะพรึงกลัว จากพันธะที่แตกหัก ผู้บรรยายเตือนว่าการแบ่งแยกสร้างแต่ความเศร้าและความสูญเสีย โทนเสียงที่เศร้าของเขา เป็นการเตือนให้ระลึกถึงการล่มสลายของความสามัคคี ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่แผ่ขยายออกไป ไร้ชีวิตชีวา เป็นข้อพิสูจน์ที่เงียบงันถึงเหตุการณ์ล่าสุด ความนิ่งที่น่าขนลุกแขวนลอยอยู่ในอากาศ ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงใบไม้ที่ดังก้อง เสียงกระซิบของอันตรายยังคงอยู่ การไม่มีวัวกระทิงทำให้สิงโตดูน่ากลัวยิ่งขึ้น ดวงอาทิตย์ทอดเงายาวไปทั่วทุ่งนา วาดภาพทิวทัศน์ แห่งความร้าง และความตึงเครียด ธรรมชาติเองก็ดูเหมือนจะกลั้นหายใจ รอการแก้ปัญหาที่ไม่รู้จัก วัวสองตัวถูกอาบด้วยแสงทองแห่งความทรงจำ พบความอบอุ่นใต้แขนที่แผ่กิ่งก้านสาขาของต้นไม้โบราณ รูปร่างกล้ามเนื้อของพวกมันถูกกดแนบชิด เสียงหัวเราะร่วมกันของพวกเขา ลึกซึ้งและก้องกังวาน สะท้อนผ่านป่าที่เต็มไปด้วยแสงแดด เป็นบทเพลงแห่งความสุข ป่าดูเหมือนจะกลั้นหายใจ ฟังเสียงแห่งมิตรภาพที่ไร้กังวล ร่างของวัวกระทิงถูกกดชิดกัน เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความผูกพันที่ไม่อาจหักล้างได้ แสงแดดทำให้หนังของพวกเขาดูแวววาว วาดภาพพวกเขาด้วยโมเสกของแสงและเงา ขณะที่ซิมโฟนีที่สนุกสนานของพวกเขาเริ่มจางหายไป ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบ ผืนผ้าปกคลุมป่าที่เคยมีชีวิตชีวาอย่างหนัก ซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนจากเสียงหัวเราะที่เคยมีอยู่ ดวงตาของวัวดำเผยให้เห็นความกลัวและความเสียใจอย่างลึกซึ้ง สิงโตกำลังเข้ามาใกล้ กระตุ้นความหวาดกลัวเบื้องต้นภายในคอกวัว ดวงตาของวัวสะท้อนถึงสิงโตที่กำลังเข้ามาใกล้ ความโศกเศร้าท่วมท้นสายตาของวัวกระทิง ขณะที่สัตว์ร้ายเข้ามาใกล้ การกระพริบตาแต่ละครั้งคือช่วงเวลาชั่วครู่ของชีวิตเมื่อสิงโตเข้ามาใกล้ ดวงตาของวัวกระทิงเบิกกว้างขึ้น เป็นการยอมรับชะตากรรมครั้งสุดท้าย ในอ้อมกอดของป่า วัวกระทิงเริ่มแยกตัวออกจากกัน เส้นทางของพวกมันแยกออกไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก ความโดดเดี่ยวลดลง เมื่อวัว แต่ละตัวพบว่าตัวเองโดดเดี่ยว เปราะบางภายใต้ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ป่าลึกขึ้น เงามืดยาวขึ้น และการแยกตัวของวัวกระทิง ก็ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ดนตรีที่เศร้าสลดสะท้อนถึงความทุกข์ยากที่พวกเขาต้องเผชิญอย่างโดดเดี่ยว ความโศกเศร้าสำหรับความผูกพันที่เคยทำให้พวกเขาอยู่ด้วยกัน ป่าไม้เฝ้าดูวัวกระทิงที่ตอนนี้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เผชิญชะตากรรมของพวกเขาเพียงลำพัง ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า วาดทุ่งหญ้าด้วยสีทองและสีแดงเข้ม ทุ่งหญ้าที่เงียบสงบที่เคยมีชีวิตชีวา ตอนนี้กำลังเปิดรับแสงอรุณที่กำลังใกล้เข้ามา เงามืดยืดยาวขึ้น เป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างที่เลือนหายไปของการดำรงอยู่อย่างกลมกลืน วัวกระทิงยืน เงียบเยียบ เงาของพวกมันส่องประกายต่อท้องฟ้าที่ร้อนแรง สายลมอ่อนๆกระซิบผ่านหญ้า พร้อมกับทำนองเพลงที่เศร้าสลด ทุ่งหญ้าค่อยๆ จมลงสู่ความมืด ส่งสัญญาณถึงวันสิ้นสุดของความสงบสุขของพวกเขา แสงแดดส่องผ่านผืนป่า ปกคลุมพื้นดินด้วย เงาที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ขณะที่สายลมเบาๆ กระซิบผ่านใบไม้ ป่าไม้ยืน เงียบงัน อย่างเคร่งขรึม ธรรมชาติเองก็ดู เหมือนจะสะท้อนถึงบทเรียนที่ได้รับ เสียงก้องก้องไปทั่วป่าที่เงียบสงบ ขอให้นี่เป็นบทเรียนสำหรับทุกคนเถอะ การแบ่งแยกก่อให้เกิดการทำลายล้าง และสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพที่เคยถูกทำลายไปแล้ว ไม่สามารถซ่อมแซมได้ง่ายๆ เสียงพูดยังคงดังต่อไป พร้อมกับคำเตือนว่าความไว้วางใจเป็นสิ่งที่เปราะบาง ปกป้องมันให้ดี แสงแดดส่องผ่านต้นไม้ ทำให้เกิดเงายาวที่ทอดตัวข้ามพื้นป่า สิงโตยืนอยู่คนเดียวในทุ่งหญ้าโล่ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือกว่า และพลังดิบ รูปปั้นอันสง่างามของมันสร้าง เงายาวขวางทุ่งโล่งว่างเปล่า เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการปกครองที่ไม่มีใครท้าทาย อากาศแตกร้าวด้วยความตึงเครียดขณะที่สิงโตสำรวจอาณาเขตของมัน ดวงตาของมัน กวาดมองขอบฟ้าด้วยความรุนแรงที่กินเหยื่อ ทุกกล้ามเนื้อในร่างกายของมันม้วนตัว และพร้อมรับการโจมตีจากศัตรูที่พร้อมจะโจมตีได้ทุกเมื่อ ทุ่งหญ้ายังคงเงียบ เสียงเดียวที่ลมพัดเบาๆ ผ่านหญ้า เพิ่มความโดดเด่นของสิงโตในใจกลางป่า วัวกระทิงยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวกัน ความแข็งแกร่งร่วมกันของพวกมัน เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต รูปร่างที่แข็งแรงของพวกมัน เงาสะท้อนบนพื้นป่าที่เต็มไปด้วยแสงแดด สะท้อนถึงยุคแห่งการปกครองที่ไม่มีใครท้าทาย แต่ละกล้ามเนื้อจะกระเพื่อมด้วยพลังแฝง เป็นการเตือนอย่างชัดเจนถึงพลังที่พวกเขาเคยสั่งการ ก่อนที่เงาของสิงโตจะล้มลง ความสามัคคีของพวกเขาคือเกราะป้องกัน ความแข็งแกร่ง และมงกุฎ ป่าไม้เฝ้าดู เป็นพยานเงียบเยียบถึงความผูกพันที่ไม่ยอมแพ้ของวัว ภาพสุดท้ายของพลังของพวกเขา ก่อนที่มือที่โหดร้ายของโชคชะตา จะเปลี่ยนชะตาของพวกเขา ในทุ่งหญ้าที่สูงบดนิ่ง ดวงตาของสิงโตส่องประกายผ่านความสงบ เปล่งประกายด้วยความฉลาดเฉลียว การจ้องมองของสิงโตเผย ให้เห็นถึงธรรมชาติที่บงการ ซึ่งซ่อนอยู่ใต้ภายนอกที่เงียบสงบ ทุกการกระพริบตาของสิงโตบ่ง บอกถึงการหลอกลวงที่สร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน ทุ่งหญ้าจางหายไปเมื่อดวงตาของสิงโตทวีความรุนแรงขึ้น สะท้อนถึงแผนการที่คำนวณไว้ ดวงตาของสิงโตทรยศต่อคำสัญญาที่เงียบงันว่าจะทรยศ สิงโตยังคงอยู่นิ่งๆ เจตนาจอมบงการของมันซ่อนอยู่หลังซุ้มประตูแห่งความสงบในใจกลางป่า มีสิงโตที่มีรูปร่างเพรียวบาง และฉลาดแกมโกงเข้าใกล้วัวดำ การปรากฏตัวของเขาแผ่รัศมีอันตรายอันละเอียดอ่อน สิงโตเอนตัวเข้ามาใกล้ คำพูดของเขาเต็มไปด้วยคำโกหกที่ประดิษฐ์ขึ้นอย่างพิถีพิถัน หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยในใจของวัว เสียงของสิงโตคล้ายกับพิษ ทำให้ความคิดของวัวพิษเป็นพิษ ทำให้ความรู้สึกเรื่องความไว้วางใจของเขาบิดเบือน วัวกระทิงที่เคยมั่นคง ตอนนี้กำลังหวั่นไหว ความมุ่งมั่นของเขาพัง ทลายลงภายใต้อิทธิพลที่ร้ายกาจของสิงโต ป่าไม้เฝ้าดู เป็นพยานถึงการหลอกลวงของสิงโตอย่างเงียบๆ ขณะที่วัวกระทิงต่อสู้กับความไม่แน่นอนที่เพิ่งค้นพบ ด้วยคำพูดที่มีพิษทุกครั้ง สิงโตจะยึดเหนี่ยวความไว้วางใจของวัวไว้แน่น นำเขาไปสู่ทางที่อันตราย ทุ่งหญ้าที่เคยเป็นที่หลบภัยของชีวิต ตอนนี้กลายเป็นที่แห้งแล้งและแตกร้าว เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความรกร้าง โลกแตกร้าวอย่างรุนแรง ภายใต้ความร้อนที่รุนแรง ต้นไม้ต้นเดียวยืนตระหง่าน กิ่งก้านของมันยื่นออกมา เหมือนนิ้วมือที่เป็นโครงกระดูก เป็นภาพเงาที่น่าสะพรึงกลัวบนท้องฟ้า ท้องฟ้าดูน่ากลัว สะท้อนถึงความเป็นจริงอันโหดร้ายของดินแดนด้านล่าง ภูมิทัศน์ที่รกร้างว่างเปล่า เป็นภาพสะท้อนสัญลักษณ์ของความกลมกลืนที่สูญหาย แสงแดดสาดส่องผ่านผืนป่า วาดเงาที่เปลี่ยนไปตามพื้นดิน ป่าเต็มไป ด้วยชีวิตชีวา เสียงร้องของนกเต็มอากาศ ซิมโฟนีที่อ่อนโยนที่มาพร้อมกับเสียงใบไม้ที่ดังสนั่น เสียงของผู้เล่าเรื่องดังก้องไปทั่วป่า พร้อมกับเรื่องราวที่เศร้าสลด เรื่องราวของวัวกระทิงเป็นเรื่องที่เศร้าสลด มันทำให้เรานึกถึงความสำคัญของการให้คุณค่า และการปกป้องมิตรภาพที่เรามี ทุ่งหญ้าแผ่กว้าง ว่างเปล่า และเงียบสงบภายใต้ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เมื่อเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ทิวทัศน์ตอนนี้ก็กระซิบถึงความมีชีวิตชีวาที่ถูกลืม ความเงียบนั้นยาวนานมาก แตกต่างอย่างชัดเจนจากเสียงที่มีชีวิตชีวาที่เคยดังก้องในอากาศ ความนิ่งที่น่าขนลุกปกคลุมทุ่งหญ้าบ่งบอกถึงเรื่องราวที่ยังไม่เคยเล่า แสงแดดทำให้พื้นป่าดูเปลี่ยนไปตามรูปแบบ วัวสองตัวยืนอยู่ด้วยกัน รับประทานอาหารร่วมกันอย่างสงบสุข ขากรรไกรอันทรงพลังของพวกเขาบดเคี้ยว เสียงนั้นเป็นซิมโฟนีแห่งความพึงพอใจ เสียงลมกระโชกแรงสะท้อนผ่านต้นไม้ เหมือนเสียงหัวเราะในอากาศ ทุกคนส่งเสียงสูดและสูดลมหายใจเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความผูกพันอันมีความสุขของพวกเขา ความสนิทสนมของพวกเขาเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนของอดีตที่ยาวนาน ใบหน้าของวัวดำเต็มกรอบ มีลักษณะเป็นผืนผ้าใบที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายภายในอย่างลึกซึ้ง และความเสียใจอย่างลึกซึ้ง ดวงตาของมันเผยให้เห็นความเศร้าโศกที่ซ่อนอยู่ แต่ละรอยย่นเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงภาระในอดีต และความเศร้าโศกที่ไม่ได้พูดออกมา เสียงครวญครางเงียบเบี้ย สะท้อนในสายตา สะท้อนความหนักอึ้ง ที่มันแบกไว้อย่างเจ็บปวด วัวกระทิงยังคงนิ่งเฉย การแสดงออกของมันแบกรับน้ำหนักของชีวิตที่เต็มไปด้วย ความเศร้าโศกและความอดทนที่เงียบงัน ทุกรายละเอียดของใบหน้าของมัน บอกเล่าเรื่องราวของความสำนึกผิดอย่างลึกซึ้ง ดวงตาของมันสะท้อนถึงภาระอันหนักหน่วงของอดีต วัวกระทิงเดินเคียงข้างกันในป่า ในตอนแรก แอกของพวกมัน สัมผัสกัน บ่งบอกถึงความสามัคคีที่กำลังจะได้รับการทดสอบ เมื่อวันเวลาผ่านไป เส้นทางจะแคบลง บังคับให้วัวต้องเดินเป็นแถวเดียว ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในการเดินทางร่วมกัน วัวตัวหนึ่งหยุดกินหญ้า หัวต่ำลง ในขณะที่อีกตัวยังคงเดินต่อไป จังหวะการเดินของพวกมันตอนนี้ไม่สอดคล้องกันอย่างชัดเจน ที่สะพานข้ามแม่น้ำ วัวตัวหนึ่งลังเล ขุดเท้าของมันลงไปในดิน ในขณะที่วัวอีกตัวหนึ่งพุ่งไปข้างหน้า สร้างความตึงเครียดที่เห็นได้ชัด ระหว่างพายุวัวตัวหนึ่งหาที่หลบอยู่ใต้ต้นไม้ ซ่อนตัวอยู่เงียบๆ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งหลงทาง ถูกเปิดเผยต่อสภาพอากาศ ทางเดินของพวกมัน แยกทางกันภายใต้ความกดดัน ภาพตัดต่อสิ้นสุดลงด้วย วัวกระทิงที่แยกจากกันด้วย ระยะทางที่กว้างใหญ่ แต่ละตัวเป็นร่างโดดเดี่ยวในป่าที่กว้างใหญ่ ความสัมพันธ์ของพวกมันตอนนี้กลายเป็นเสียงสะท้อนที่เบาๆ ทุ่งหญ้าเป็นทะเลที่เต็มไปด้วยวัชพืช เป็นหลักฐานที่บ่งบอกถึงการละเลยและการเน่าเปื่อย วัชพืชที่ขึ้นรกปกคลุมภูมิทัศน์ สะท้อนถึงความรกร้าง ทุ่งหญ้าที่เคยอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้เล่าเรื่องราวของการถูกทอดทิ้งและการพังทลาย วัชพืชเจริญเติบโต เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนของชีวิตที่ถูกลืมเลือน ธรรมชาติได้คืนดินแดนที่ถูกทอดทิ้ง แต่วัชพืชบ่งบอกถึงการสูญเสียที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แสงแดดส่องผ่านพื้นป่า ส่องแสงอันไร้ตัวตนบนทางเดินด้านล่าง ต้นไม้โบราณยืน เป็นพยานเงียบๆ ใบไม้ของพวกมันกระซิบบอกความลับกับสายลม เสียงก้องก้องไปทั่วป่า สิ่งสำคัญคือต้องต่อต้านกองกำลังที่พยายามจะแบ่งแยกเรา เสียงนั้นยังคงดังต่อไป สะท้อนความมั่นใจ ความสามัคคี คือความแข็งแกร่งที่สุดของเรา ในการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก เส้นทางยังคงอยู่เป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่น และการเดินทางร่วมกันไปข้างหน้า ในทุ่งหญ้าอันเงียบสงบ มีสิงโตตัวหนึ่งกำลังปรากฏขึ้น เป็นสัญลักษณ์แห่งความเศร้าโศกในอดีต การปรากฏตัวของสิงโตทำให้เกิดเงาปกคลุมทุ่งหญ้าที่เคยสงบสุข ความเงียบปกคลุมทุ่งหญ้า ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงคำรามของสิงโตที่อยู่ห่างไกล พระอาทิตย์ตกดิน ระบายสี ท้องฟ้าด้วยสีส้มและม่วง แต่สิงโตยังคงอยู่ เป็นร่างที่ไม่ยอมแพ้ของความเศร้าโศก แม้ในแสงที่จางหาย ดวงตาของสิงโตก็เปล่งประกายด้วยความรุนแรงที่น่าสะพรึง สิงโตผู้เฝ้าทุ่งหญ้าอย่างโดดเดี่ยว เป็นเครื่องยืนยัน ถึงน้ำหนักแห่งความทรงจำที่ยืนยาว ในใจกลางป่า วัวกระทิงยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวกัน ความแข็งแกร่งร่วมกันของพวกมันส่องสว่างความหวังและความยืดหยุ่น การปรากฏร่วมกันของพวกมันกลายเป็นแสงสว่าง ตัดผ่านใบไม้ที่หนาแน่น ทุกก้าวที่พวกเขาเดิน สะท้อนถึงจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ และสัญญาว่าจะอดทนต่ออุปสรรคป่าไม้เฝ้าดู เป็นพยานอย่างเงียบๆถึงความสามัคคี และความอดทนที่ยั่งยืนของพวกเขา มรดของพวกเขาสะท้อนผ่านกาลเวลา เป็นสัญลักษณ์ของความหวังเมื่อเผชิญกับความยากลำบากในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ปากสิงโต อ้าปากค้าง เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนของพลังดิบ และความหิวโหย ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ลักษณะการล่าของสิงโตถูกเผยให้เห็น ฟันดูแวววาว พลังแผ่ออกมาจากฟันทุกซี่ อากาศสั่นสะเทือน พร้อมคำสัญญาแห่งการครอบงำ เสียงกรีดร้องดั้งเดิมดังก้องไปทั่วแผ่นดิน ลึกลงไปในป่า แผนของสิงโตก็เริ่มเป็นจริง วัวกระทิงที่ไม่สงสัย เดินกินหญ้าอย่างสงบ โดยไม่รู้ถึงหายนะ ที่กำลังจะมาถึงการเคลื่อนไหวที่คำนวณได้ แต่ละครั้งจะทำให้ห่วงรอบคอวัวแน่น ความฉลาดของสิงโตเผยออกมา ทำให้วัวตัวผู้เข้าใกล้จุดจบ ทุ่งหญ้าที่เคยมีชีวิตชีวา ตอนนี้กลายเป็นความมืดที่ไม่เป็นธรรมชาติ ที่ซึ่งเงามืดแผ่ขยายออกไปอย่างน่ากลัว ดวงอาทิตย์ที่เคยเป็นแสงแห่งความหวัง ตอนนี้ถูกปกคลุมไว้ แสงสีทองของมันถูกแทนที่ด้วยความมืดมิดที่น่าขนลุก สุริยุปราคาทำให้เกิดเงาที่น่าขนลุกและยาวนาน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะของความชั่วร้ายที่กำลังรุกล้ำเข้ามา อากาศเต็มไปด้วยความกดดัน จากความสิ้นหวัง ขณะที่ทุ่งหญ้ากำลังเฝ้าดูความหวังที่ค่อยๆ จางหายไป ในใจกลางป่าที่แสงแดดส่องถึง ผู้บรรยายยืนอยู่หน้าต้น ไม้โบราณที่ขรุขระ รากของมันกำลังขุดลึกลงไป สายตาของผู้บรรยายทะลุผ่านผู้ชม เรื่องราวของการถูกวัวกระทิง กัดกินจนสุดท้าย สะท้อนความเศร้า และดังนั้น เรื่องราวของวัวกระทิงก็จบลง ชะตากรรมที่น่าเศร้า ของพวกเขาเป็นเครื่องเตือนใจ อย่างชัดเจนถึงอันตรายของความทะเยอทะยาน ที่ไม่มีการควบคุมและความสำคัญของความสามัคคี ให้เรื่องราวของพวกเขาเป็นบทเรียน ฝังอยู่ในหัวใจของผู้ฟังทุกคน ขอให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของพวกเขา และมุ่งมั่นสู่อนาคตที่ความร่วมมือ และความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญ ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ทอดตัวอยู่ใต้แสงแดดที่อบอุ่น ทุ่งหญ้าสีเขียวแผ่กิ่งก้านสาขาท่ามกลางสายลมอ่อนๆ แสงแดดสาดส่องทุ่งนา สร้างเงายาวๆที่เต้น รำกับหญ้าที่กำลังเคลื่อนที่ ลมพัดกระซิบความลับผ่านใบมีดสูง ถ่ายทอดเรื่องราวของความสามัคคีและความไว้วางใจ แต่ภายใต้พื้นผิวที่สงบเงียบ กลับมีภัยคุกคามที่ซ่อนเร้นของความแตกแยก ความไม่ลงรอยกันอย่างเงียบๆในความสามัคคี กล้องยังคงอยู่ ทำให้ผู้ชมสามารถสะท้อนถึงความสมดุลที่ละเอียดอ่อน ระหว่างสันติภาพและความขัดแย้ง ความงามที่สงบเงียบ ปกปิดความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ ทำให้เรานึกถึงความอ่อนแอของการอยู่ร่วมกัน ป่าไม้กำลังทอแสง เป็นพยานเงียบๆ ถึงความฉลาดของสิงโต เงามืดจะลึกขึ้นเมื่อรูปร่างของสิงโตจางหายไป ในต้นไม้ที่หนาแน่น ป่าซ่อนสิงโตไว้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สองของอันตรายที่ซ่อนอยู่ ภัยคุกคามที่แฝงตัวอยู่ยังคงมองไม่เห็น แต่ยังคงอยู่ ทุ่งหญ้าที่มีชีวิตชีวาค่อยๆสูญเสียสีสันไป ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่กำลังจะเลือนหายไป แสงลดลง ทำให้เกิดเงายาว ที่ทำให้ความรู้สึกสูญเสียลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อความมืดปกคลุมฉากนี้ ความรุนแรงของเหตุการณ์ที่น่าเศร้าก็ปรากฏให้เห็นชัดเจน ความมืดมิดทั้งหมดลดลง เหลือเพียงเสียงสะท้อนที่ยังคงอยู่ของสิ่งที่สูญหาย